ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบสี่พลังใหม่ดังนั้นตอนนี้วิญญาณของข้าก็แข็งแกร่งขึ้นเจี้ยนเฉินคิดด้วยความประหลาดใจอย่างไรก็ตามเขาไม่มีความสุขอย่างสมบูรณ์แม้หลังจากที่วิญญาณของเขาแข็งแกร่งขึ้นสิ่งเดียวที่เปลี่ยนไปคือความสามารถในการรับรู้สิ่งต่างๆของเขาไม่มีอย่างอื่น ทันใดนั้นร่างกายทั้งหมดของเจี้ยนเฉินก็สั่นไหวเล็กน้อยขณะที่เขาหลับตาและเริ่มนั่งสมาธิพลังงานทุกประเภทจากสภาพแวดล้อมของเขารู้สึกได้จากการรับรู้ของเจี้ยนเฉินในขณะนี้โลกของเจี้ยนเฉินได้ระเบิดขึ้นด้วยสีที่สวยงามจากทุกอนูแสง เขาสามารถเห็นสีใดๆที่มองเห็นได้ในสายตามนุษย์มีแสงสีขาวจางๆสีดำเข้มของสีดำสีแดงที่หมองคล้ำสีเหลืองมืดมัวสีฟ้าที่มากมายและสีเขียวที่สดใส เมื่อเห็นโลกที่เต็มไปด้วยสีสันเจี้ยนเฉินก็ตกตะลึงสีเหล่านี้เป็นองค์ประกอบธาตุทั้งหกของโลกที่เขาไม่เคยรับรู้มาก่อนในอดีตนอกเหนือจากพลังเซียนธาตุแสงหรือพลังงานโลกเขาไม่สามารถตรวจพบธาตุอื่นๆได้ แต่ตอนนี้เขาสามารถสัมผัสธาตุอื่นๆทั้งห้าพร้อมกับพลังเซียนธาตุแสงด้วยสายตาเช่นนี้เจี้ยนเฉินอดไม่ได้ที่จะคิดว่าเขากำลังฝัน นี่อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อจิตวิญญาณกระบี่หลอมรวมเข้ากับจิตวิญญาณของข้าเจี้ยนเฉินคิดกับตัวเองเป็นวิธีในการพยายามอธิบายสิ่งที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์เช่นนี้ เจี้ยนเฉินเริ่มลืมตาขึ้นอย่างช้าๆเขาขยับมือขวาเจี้ยนเฉินกำและแบนิ้วมือของเขาทันใดนั้นก็รู้ว่าห้องนี้อุณหภูมิค่อนข้างร้อนก่อนที่แสงสีแดงจะเริ่มรวมตัวกันในชั่วขณะหนึ่งก็เห็นทะเลเพลิงจางๆบนฝ่ามือ เจี้ยนเฉินมองดูเปลวไฟขนาดเล็กที่อยู่ในมือของเขาด้วยสีหน้าราวกับว่าเขาไม่เชื่อสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น แม้ว่าเปลวไฟจะอยู่ใกล้กับมือของเจี้ยนเฉินจนถึงจุดที่สัมผัสแต่เขาก็ไม่รู้สึกร้อนเลยมันเกือบจะเหมือนกับว่าเปลวไฟนั้นเป็นภาพลวงตาและไม่ใช่ของจริง ไฟ มันคือไฟไฟฟอฟอฟอทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงตะโกนดังออกมาจากข้างนอกห้องปลุกเขาออกจากความคิดภายในของเขาทันใดนั้นเจี้ยนเฉินก็ตระหนักได้ว่าห้องได้ลุกเป็นไฟ ในช่วงเวลาแห่งความมึนงงเปลวไฟที่รวมอยู่ในมือของเขาก็หายไปเมื่อเขาอยู่ในสถานะเช่นนี้เขาเกือบลืมไปว่าห้องนี้ติดไฟได้อย่างไร ปังประตูห้องถูกเตะออกอย่างกระทันหันเพราะเจ้าอ้วนที่สวมเสื้อผ้าที่เรียบง่ายพุ่งตรงเข้ามาในห้องพร้อมกับเสียงร้องโวยวายไม่ไม่นั่นคือไฟ มาเถิดเจี้ยนเฉินพวกเราต้องออกไป ราวกับว่าเขากำลังบินอยู่เจ้าอ้วนก็พุ่งไปที่เตียงของเจี้ยนเฉินและพาเขาออกไปจากห้อง ในชั่วขณะหนึ่งเปลวไฟจากห้องเริ่มลอยสูงขึ้นสู่ท้องฟ้าราวกับจะเผาผลาญสวรรค์ ดับไฟเร็วเข้าใครก็ได้ไปเอาน้ำมาเสียงตะโกนดังขึ้นหลายครั้งในอากาศขณะที่ชาวบ้านที่สวมเสื้อผ้าเรียบง่ายนับสิบคนวิ่งออกมาพร้อมกับถังน้ำเทียนหยูเกิดอะไรขึ้นไฟเกิดขึ้นได้อย่างไรทันใดนั้นพ่อของเจ้าอ้วนก็โผล่ออกมาจากที่ใดที่หนึ่งในขณะที่เขาพูดเปลวไฟก็ได้ลามไปทั่วบ้าน อย่างคร่ำครวญเจ้าอ้วนมองไปที่พ่อของเขาด้วยสีหน้าเศร้าหมองแต่ไร้เดียงสาท่านพ่อข้าก็ไม่รู้เหมือนกันทุกอย่างปกติดี เพียงแค่ว่าบ้านไฟไหม้แม้ว่ามันไม่มีแหล่งกำเนิดความร้อนก็ตาม อัญญประกาศคู่เมื่อได้ยินดังนั้นดวงตาของพ่อหันไปหาเจี้ยนเฉินด้วยการจ้องมองแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร ดวงตาของเจ้าอ้วนหันไปหาเจี้ยนเฉินราวกับว่าเขาได้ข้อสรุปเช่นกันด้วยการอ้าปากค้างเขาร้องว่าสวรรค์เจี้ยนเฉินอย่าบอกข้าว่าเจ้าคิดฆ่าตัวตาย อัญญประกาศคู่เจี้ยนเฉินยืนขึ้นด้วยตัวเองด้วยความยากลำบากแม้ว่าบาดแผลของเขาดูเหมือนจะหายเป็นปกติแต่ใครก็ตามที่มองเขาจะรู้ว่าการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆทำให้เจี้ยนเฉินเจ็บปวดอย่างมาก ข้าขออภัยข้าไม่ได้เจตนาเจี้ยนเฉินยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าของเขาแสดงให้เห็นว่าอารมณ์ของเขาดีขึ้นเล็กน้อยจากก่อนหน้านี้ โอ้โหเจี้ยนเฉินของข้าข้าขอร้องเจ้ามากกว่าพันครั้งว่าอย่าหดหู่ เจ้ายังเด็กมากเจ้าไม่สามารถไปฆ่าตัวตายได้ เจ้าต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างแน่นอนเจ้าอ้วนกังวลเมื่อเขามองเจี้ยนเฉินแล้วคิดว่าเขาทำอะไรโง่ๆในช่วงที่เขาซึมเศร้า เมื่อเจี้ยนเฉินมองเห็นสายตาของเจ้าอ้วนที่มองมายังเขาทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะยิ้มเล็กน้อยไม่ต้องห่วงข้าจะไม่ฆ่าตัวตาย หลังจากแน่ใจว่าเจี้ยนเฉินไม่เสแสร้งพ่อก็หัวเราะดูเหมือนนะว่าเจ้าจะรับมันได้แล้ว เร็วรีบดับไฟอัญญประกาศคู่เอาน้ำมาเร็วเข้าทุกคนเคลื่อนที่ให้เร็วขึ้นในขณะนี้ชาวบ้านยังคงนำถังน้ำทีละถังๆไปยังกองไฟเพื่อความพยายามที่จะต่อสู้กับมัน เดินไปข้างหน้าเพื่อหยุดชาวบ้านชายวัยกลางคนพูดไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกโปรดผ่อนคลายในตอนนี้ไม่ว่ามันไม่หรือไม่เราจะต้องสร้างมันใหม่อีกครั้ง ถ้าเจ้าว่าเช่นนั้นลุงเซี่ยมี่ดังนั้นเราจะปล่อยมันไปชาวบ้านหยุดการเคลื่อนไหวที่เร่งรียะทันทีและกล่าวคำทักทายด้วยความเคารพ ไอหยาบ้านที่น่าสงสารของข้าดูเหมือนนะว่าข้าต้องสร้างใหม่อีกครั้งเจ้าอ้วนร่ำไห้ ตอนนี้เจี้ยนเฉินรู้สึกอับอายมากในช่วงเวลาที่เขาประมาทเขาได้วางเพลิงบ้านที่เขาอยู่โดยไม่ได้ตั้งใจสิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกเสียใจ ข้าขอโทษจริงๆเมื่อข้าฟื้นตัวแล้วโปรดให้ข้าช่วยสร้างบ้านใหม่อีกครั้งเจี้ยนเฉินพูดขอโทษ ดวงตาของเจ้าอ้วนเปล่งประกายบนใบหน้าของเขาเมื่อเขาตอบว่าตกลงอย่าลืมเมื่อเจ้าดีขึ้นเราสองคนจะสร้างบ้านหลังใหญ่กว่าบ้านหลังเดิมทันทีที่เขาพูดจบเจ้าอ้วนก็จ้องมองด้านหลังของเขาด้วยความประหลาดใจท่านปู่ เจี้ยนเฉินดูสิท่านปู่ของข้ากลับมาแล้วอัญญประกาศคู่เจี้ยนเฉินหันหลังกลับไปอย่างช้าๆเขาเห็นเพียงผู้อาวุโสที่ถือจอบที่เดินมาแต่ไกลเขาดูค่อนข้างธรรมดาเหมือนคนอื่นๆในวัยของเขาเศษฟางได้มัดรวมผมของเขาไว้ด้วยกันและแม้กระทั่งเสื้อผ้าของเขาก็เป็นของธรรมดาสามัญขาทั้งสองข้างของเขาและเสื้อผ้ารอบตัวพวกเขาถูกปกคลุมไปด้วยดินราวกับว่าเขาใช้เวลาตลอดทั้งวันในการทำงานในไร่และเพิ่งกลับบ้านเหมือนชาวนาที่ทำกัน ท่านปู่ในที่สุดคนที่ท่านพ่อได้ช่วยชีวิตไว้ก็ได้ตื่นขึ้นมาข้าขอแนะนำท่านชื่อของเขาคือเจี้ยนเฉิน เจ้าอ้วนร้องออกมาอย่างรวดเร็วเพื่อทักทายปู่ของเขา ผู้เฒ่ามองที่เจี้ยนเฉินสักครู่ก่อนที่จะหันกลับไปหาเจ้าอ้วนด้วยรอยยิ้มอย่างอ่อนโยนเจ้าอ้วนน้อยทำไมบ้านของเจ้าถึงเกิดไฟไหม้ อัญญประกาศคู่เจ้าอ้วนมองที่เจี้ยนเฉินด้วยเช่นกันเจี้ยนเฉินต้องการฆ่าตัวตายในภาวะซึมเศร้าแต่ตอนนี้ทุกอย่างดีแล้วเขายอมรับมันได้แล้ว หลังจากได้ยินคำอธิบายดังกล่าวเจี้ยนเฉินเกือบล้มทั้งยืนด้วยความตกใจคำพูดของเจ้าอ้วนคนนี้ไม่ได้ยับยั้งอะไรไว้กับการตัดสินใจของเขาราวกับว่าเขายังเป็นเด็กอยู่บางอย่างที่แปลกเมื่อเทียบกับอายุปัจจุบันของเขา หลังจากที่เขาได้ยินคำพูดของเจ้าอ้วนผู้เฒ่าก็เริ่มหัวเราะขณะที่เดินไปหาเจี้ยนเฉินเขาพูดด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนเจ้าหนุ่มผู้ที่ไม่ตายจะต้องเจอกับโชคลาภรับเอายาจิตวิญญาณเม็ดนี้และกินมันอย่างน้อยที่สุดมันควรรักษาอวัยวะภายในของเจ้าได้ในระดับหนึ่งผู้เฒ่าหยิบยาออกมาและมอบให้เจี้ยนเฉิน เมื่อเห็นผู้เฒ่าหยิบเม็ดยาออกมาอีกครั้งพ่อของเจ้าอ้วนก็มีสีหน้าตกใจฮ่าฮ่าเจี้ยนเฉินนี่คือยาเม็ดจิตวิญญาณระดับแปดสมบัติที่หายากมากดูเหมือนว่าท่านพ่อของข้าเห็นสมควรที่จะให้เจ้าสองเม็ด ข้าขอบคุณผู้อาวุโสแต่สิ่งนี้มีค่าเกินกว่าที่ข้าจะรับได้เจี้ยนเฉินพูดด้วยความเคารพเขารู้ว่ายาจิตวิญญาณธาตุแสงนั้นหายากและมีค่าเพียงใดตั้งแต่พวกมันถูกสร้างโดยเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงโดยใช้พลังของพวกเขาเองเม็ดยาแบบนี้ห่างไกลเกินกว่าที่เจี้ยนเฉินจะทำได้สำเร็จ ผู้เฒ่าหัวเราะของสิ่งนี้มีประโยชน์สำหรับข้าเล็กน้อยที่นี่มันเป็นเรื่องบังเอิญมากว่าที่เจ้าต้องการดังนั้นจงรับมันและฟื้นฟูโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ด้วยความลังเลเจี้ยนเฉินหยิบเม็ดยาจากผู้อาวุโสเขาเก็บไว้อย่างระมัดระวังเขารู้ว่ายาเม็ดนี้แพงเกินกว่าที่เขาจะทำให้เสียหาย เจ้าอ้วนน้อยไปหาห้องให้เจี้ยนเฉินได้พักผ่อนหลังจากนั้นผู้เฒ่าก็แบกจอบของเขาและมุ่งหน้าไปยังบ้านหลังอื่นซึ่งอยู่ไม่ไกลเกินไป เมื่อมองไปที่การจากไปของผู้อาวุโสด้วยท่าทีสับสนเจี้ยนเฉินไม่รู้จะคิดอย่างไร เจี้ยนเฉินไปหาห้องใหม่กันเจ้าอ้วนพูดในขณะที่เขาเดินจากไป ในไม่นานเจี้ยนเฉินก็พบว่าตัวเองอยู่บนเตียงอีกเตียงเขาต้องการที่จะพักผ่อนหลังจากที่พูดกับเจ้าอ้วนเล็กน้อยแล้วเขาจึงนั่งลงบนเตียงและเริ่มนอน เจี้ยนเฉินพยายามสงบสติอารมณ์และพยายามควบคุมพลังเซียนธาตุแสงรอบตัวเขาเพื่อรักษาเม็ดยาจิตวิญญาณระดับแปดนั้นมีค่าเกินกว่าที่เขาจะกินได้ เมื่อเจี้ยนเฉินเริ่มคิดลูกบอลสีขาวขุ่นก็เริ่มก่อตัวรอบตัวเขาเขารู้สึกถึงความเร็วในการรวบรวมพลังเซียนประกายแสงเจี้ยนเฉินอดไม่ได้ที่จะยิ้มจางๆบางทีอาจเป็นเพราะการกลายพันธุ์ไปสู่จิตวิญญาณของเขาแต่เขารู้สึกว่าการควบคุมพลังเซียนธาตุแสงของเขาแข็งแกร่งขึ้นแม้หลังจากควบคุมมันไปได้ระยะหนึ่งเขาก็ไม่รู้สึกเครียดเลย ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าการฟื้นตัวของเจี้ยนเฉิน หลังจากนั้นเจี้ยนเฉินเริ่มรักษาตัวเองโดยใช้การควบคุมที่แข็งแกร่งของเขาต่อพลังเซียนธาตุแสง เนื่องจากบาดแผลภายในของเขานั้นรุนแรงกว่าบาดแผลภายนอกของเขา มันจึงทำให้เจี้ยนเฉินใช้เวลาทั้งวันในการรักษาตัวอย่างดื้อรั้นก่อนที่เขาจะหายสนิท วันรุ่งขึ้นเจี้ยนเฉินเดินออกจากห้องไปสูดอากาศยามเช้า เจ้าอ้วนอยู่ในบ้านหลังถัดไปในฐานะเพื่อนบ้านของเจี้ยนเฉิน ในขณะนี้เขาเพิ่งเดินออกจากห้องของเขาและเห็นเจี้ยนเฉินอยู่ข้างๆเขาเท่านั้นด้วยรอยยิ้มเขาร้องออกมาว่า เฮ้เจี้ยนเฉินเจ้าหายเป็นปกติแล้วหรือยัง ข้าขอบคุณท่านปู่ที่ให้ยาเม็ดแก่ข้าตอนนี้ข้าหายดีจากบาดแผลแล้ว เจี้ยนเฉินยิ้ม ฮ่าฮ่าเยี่ยมมาก ในที่สุดเจ้าก็มีเวลาว่างไปกันเถอะข้าจะพาเจ้าไปเดินเล่นรอบหมู่บ้านและแนะนำเจ้าให้ทุกคนรู้จักในขณะที่เขาพูดเจ้าอ้วนดึงแขนเจี้ยนเฉินไปยังหมู่บ้านโดยไม่หยุดพัก ไม่ไกลนักเจี้ยนเฉินเห็นปู่ของเจ้าอ้วนกำลังเดินออกไปพร้อมกับจอบบนไหล่ของเขา ท่านปู่ท่านจะไปทุ่งนาอีกแล้วหรือ เจ้าอ้วนร้องทักปู่ของเขาด้วยความกระตือรือร้น ปู่หัวเราะขณะที่พูดว่าถูกต้องยังมีต้นไม้บางต้นที่ยังไม่ได้ปลูก ดังนั้นข้าต้องรีบ ท่านปู่ข้าจะพาเจี้ยนเฉินไปรอบๆหมู่บ้านข้าจะกลับมาช่วยท่านาทีหลัง อัญญประกาศคู่ ห้าห้าไปเลยพาเจี้ยนเฉินไปเดินเล่นและทำความรู้จักกับทุกคน หมู่บ้านนี้ไม่ได้เห็นคนนอกมากนัก ดังนั้นเจ้าควรสร้างความประทับใจที่ดี ปู่หัวเราะอย่างสนุกสนานด้วยสีหน้าอ่อนโยน เจี้ยนเฉินมองดูปู่สักครู่ก่อนจะติดตามเจ้าอ้วนไปอย่างเงียบๆ ปู่ยิ้มในขณะที่เขาดูเจี้ยนเฉินเดินออกไป เจ้าหนูนี่มันแปลกมาก เดินไปข้างๆกันพ่อของเจ้าอ้วนปรากฏตัวขึ้นพร้อมจอบในมือขณะที่เขาพูดว่าท่านพ่อเป็นไปได้หรือไม่ที่ท่านจะมองไม่ออกว่าเจี้ยนเฉินผู้นี้เป็นคนเช่นไร อัญญประกาศคู่ เด็กคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาเขาไม่ใช่กบตัวเล็กๆในสระ ปู่ระบายลมหายใจก่อนที่จะจากไปพร้อมกับจอบที่ยังคงอยู่บนไหล่ของเขา หลังจากฟังการประเมินเจี้ยนเฉินจากพ่อของเขาชายวัยกลางคนก็มีสีหน้างงงวยเมื่อมองไปที่หลังของเจี้ยนเฉินเขาไม่ได้พูดอะไรเลยและตามพ่อไปที่ท้องนา บนท้องถนนเจ้าอ้วนยังคงให้ข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับหมู่บ้านแก่เจี้ยนเฉิน เช่นว่ามันอยู่ในหุบเขายั่งยืน มีภูเขาอยู่ทุกหนทุกแห่งที่มียอดเขาสูงชันยากที่จะปีนขึ้นไป วิธีเดียวที่เข้ามาในหุบเขานี้คือถนนเส้นเดียวที่คดเคี้ยวราวกับงูเลื้อย หมู่บ้านนี้มีมากกว่า หนึ่งร้อย ครอบครัวที่อาศัยอยู่ในนั้นรวมกันได้มากถึง หกร้อย คนเนื่องจากพวกเขาถูกตัดขาดจากโลกภายนอก พวกเขาสามารถพึ่งพาตนเองเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของพวกเขาเท่านั้น ทั้งหมู่บ้านพึ่งพาพ่อของเจ้าอ้วนที่จะออกไปและนำสิ่งจำเป็นมาจากโลกภายนอกทุกครั้ง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่เคยจากหมู่บ้านไป นั่นก็เนื่องมาจากข้อเท็จจริงที่ว่าหุบเขานั้นมีความลึกเป็นพิเศษและเชื่อมต่อกับเทือกเขาที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเทือกเขาครอสหุบเขาแห่งนี้ยังเป็นที่อยู่ของสัตว์อสูรจำนวนนับพันชนิดระยะทางจากสถานที่นี้สู่โลกภายนอกนั้นมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรและเต็มไปด้วยอันตรายแม้ว่าจะมีถึงเก้าชีวิตหากใครต้องการออกไปก็คงไม่น่าเป็นไปได้ที่พวกเขาจะสามารถทำได้ เจ้าอ้วนถ้าท่านพ่อของเจ้าสามารถไปถึงโลกภายนอกท่านพ่อของเจ้าจะต้องเป็นคนที่น่าทึ่งอย่างแท้จริงเจี้ยนเฉินแสดงความคิดเห็น แน่นอนท่านพ่อของข้ายอดเยี่ยมมากเขาไม่เพียงแต่สอนคนทั้งหมู่บ้านถึงวิธีการบ่มเพาะแต่บางครั้งเขาจะนำสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งกลับมาที่หมู่บ้านด้วยเหตุนี้คนทั้งหมู่บ้านจึงให้เกียรติท่านพ่อของข้าเจ้าอ้วนพูดอย่างภูมิใจ เนื่องจากท่านพ่อของเจ้าช่างวิเศษจริงๆดังนั้นท่านปู่ของเจ้าก็ต้องยอดเยี่ยมเช่นกันเจี้ยนเฉินถาม นั่นข้าไม่รู้แต่ข้าไม่คิดว่าท่านปู่ของข้าจะแข็งแกร่งขนาดนั้นถ้าเขาไม่ไปตกปลาเขาก็ไปทำงานในไร่ข้าไม่เคยเห็นเขานำสัตว์อสูรมาที่บ้านแต่เขาเป็นผู้อาวุโสในหมู่บ้านที่แม้แต่ท่านพ่อของข้าก็ฟังเขา เจ้าเคยเห็นโลกภายนอกหรือไม่อัญญประกาศคู่ไม่เคยเจ้าอ้วนส่ายหัวข้าใช้ชีวิตทั้งชีวิตในหมู่บ้านนี้โดยไม่เคยออกไปข้างนอกแต่ข้าได้ยินมาจากท่านพ่อว่าโลกภายนอกนั้นใหญ่และยอดเยี่ยมมากมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ท่านพ่อวางแผนจะพาข้าออกไปข้างนอกแต่ท่านปู่ของข้าห้ามเขาแล้วก็ดุด่าเขาบอกว่าข้าไม่เหมาะกับโลกภายนอกดังนั้นหลังจากนั้นท่านพ่อของข้าไม่เคยให้ข้าออกจากหมู่บ้านอีกเลยทันใดนั้นดวงตาของมันก็เริ่มเปล่งประกายในขณะที่จ้องมองไปที่เจี้ยนเฉินเจี้ยนเฉินเจ้าไม่ได้มาจากโลกภายนอกหรือ มันเป็นอย่างไรบ้างผู้คนยิ่งใหญ่และยอดเยี่ยมเหมือนที่ท่านพ่อบอกหรือไม่ บอกข้ามาเถอะโลกภายนอกเป็นอย่างที่ท่านพ่อของข้าพูดหรือไม่ อัญญประกาศคู่เจี้ยนเฉินพยักหน้าถูกต้องโลกภายนอกนั้นกว้างใหญ่มากใหญ่เกินกว่าที่เจ้าจะจินตนาการได้อย่างไรก็ตามมันโหดร้ายเป็นพิเศษเราต้องเข้มแข็งเพื่อความอยู่รอดเจ้าอ้วนเจ้าต้องการเห็นโลกภายนอกหรือไม่ อัญญประกาศคู่แน่นอนข้าใช้เวลาทุกวันโดยหวังว่าข้าจะได้เห็นโลกภายนอกเพียงครั้งเดียวเพื่อดูว่ามันเป็นอย่างไรทันใดนั้นเจ้าอ้วนก็จ้องมองมาที่เจี้ยนเฉินด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเจี้ยนเฉินเจ้าห้ามบอกท่านปู่ของข้าในเรื่องนี้เขาจะโกรธมาก อัญญประกาศคู่เจี้ยนเฉินหันกลับมาดูอีกครั้งว่าเจ้าอ้วนถ้าเจ้าอยากเห็นโลกภายนอกเจ้าต้องเกลี้ยกล่อมท่านปู่ของเจ้าเสียก่อน ไม่ไม่ข้าทำไม่ได้ความโกรธของท่านปู่ของข้าเป็นสิ่งที่เจ้าไม่อยากเห็นแม้ว่าท่านปู่ของข้าจะเป็นคนใจดีแต่เมื่อเขาโกรธท่านพ่อของข้าก็ยังกลัวเจ้าอ้วนเปลี่ยนเป็นกังวลทันทีเมื่อเขาคิดถึงปู่ของเขา ไม่เป็นไรข้าสัญญาว่าจะไม่พูดอะไรเมื่อเห็นว่าเจ้าอ้วนกังวลอย่างไรเจี้ยนเฉินอดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงเขา เจ้าอ้วนถอนหายใจด้วยความโล่งอกเจี้ยนเฉินเจ้าเป็นคนดีถ้าเจ้าเป็นท่านปู่ของข้านั่นคงจะยอดเยี่ยมมากด้วยวิธีนี้ข้าจะได้เห็นว่าโลกภายนอกมันเป็นอย่างไร ตอนนี้เจี้ยนเฉินเกือบจะหน้าทิ่มลงพื้นหลังจากนั้นเจ้าอ้วนก็พาเจี้ยนเฉินไปทั่วทั้งหมู่บ้านและแนะนำให้เขารู้จักกับคนมากมายในหมู่ชาวบ้านมีผู้หญิงตัวเล็กๆจำนวนมากที่ยังค่อนข้างธรรมดาเมื่อเทียบกับที่เจี้ยนเฉินเคยเห็นจากโลกภายนอกแต่เมื่อพวกเขาเห็นใบหน้าที่หล่อเหลาและมุ่งมั่นของเจี้ยนเฉินผู้หญิงหลายคนก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนกับกวางเมื่อใบหน้าของพวกนางเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง ใบหน้าของเจียนเฉินเป็นอาวุธตามธรรมชาติสำหรับผู้หญิงทุกคนภายใต้สวรรค์เรื่องนี้ถือเป็นจริงสำหรับผู้หญิงทุกคนในหุบเขา หลังจากเดินไปทั่วทั้งหมู่บ้านในที่สุดเจี้ยนเฉินก็หาข้ออ้างที่จะแยกตัวออกจากเจ้าอ้วนและมุ่งหน้าไปยังรอบนอกหมู่บ้านด้วยตัวเอง ในเวลาอันสั้นเจี้ยนเฉินผ่านถนนหลายสายและมาถึงภูเขาตอนนี้เขาต้องทำให้แน่ใจว่าเขาเข้าใจสถานการณ์ร่างกายของเขาได้อย่างสมบูรณ์เขามีความรู้สึกว่าถึงแม้อาวุธเซียนของเขาจะพังแต่ก็ยังไม่ใช่จุดจบของโลก เมื่อมาถึงที่เนินเขาเล็กๆเจี้ยนเฉินก็นั่งลงด้วยท่าทางเงียบๆในขณะที่เขาเริ่มนั่งสมาธิทันใดนั้นภาพรอบๆในรัศมีหนึ่งกิโลเมตรเริ่มปรากฏขึ้นในใจของเขาซึ่งมองไม่เห็นจุดที่เป็นไปไม่ได้ในสายตาของคนคนนั้นณจุดนี้ไม่มีอะไรที่เป็นความลับสำหรับเจี้ยนเฉินแม้แต่แมลงที่คลานอยู่บนพื้นดินห่างออกไปหนึ่งร้อยเมตรก็จะถูกมองเห็นโดยเจี้ยนเฉิน บัญญัติกระบี่นภาเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเจี้ยนเฉินในขณะที่เขาคิดว่านี่เป็นงานนะคะองค์การเป็นผู้เห็นทุกอย่าง เจี้ยนเฉินยังคงทำงานที่เห็นทุกหนทุกแห่งโดยเพิ่มระยะของเขาจากหนึ่งกิโลเมตรเป็นสองกิโลเมตร สามกิโลเมตรสี่กิโลเมตรห้ากิโลเมตรแปดกิโลเมตรสิบกิโลเมตรการเห็นทุกหนทุกแห่งของเจี้ยนเฉินสามารถขยายไปได้ถึงสิบกิโลเมตรแต่นี่เป็นระยะที่ไกลที่สุดเท่าที่เขาสามารถทำได้เมื่อมาถึงจุดนี้เจี้ยนเฉินก็สามารถเห็นอะไรก็ตามที่อยู่ในระยะนั้นโดยที่ไม่มีอะไรหลุดรอดจากการรับรู้ของเขาแม้แต่หญ้าใบเดียวก็ยังไม่หลุดพ้นการรับรู้ของเขา ทันใดนั้นเจี้ยนเฉินยกแขนทั้งสองขึ้นทำให้ธาตุดินในโลกมารวมตัวกันอยู่ใกล้เขาต่อจากนั้นกำแพงดินขนาดใหญ่ก็เริ่มก่อตัวขึ้นข้างเจี้ยนเฉินและห่อหุ้มเขาไว้ภายในจากนั้นดินก็เริ่มอัดตัวจนในที่สุดมันก็กลายเป็นหินแข็งได้ จากนั้นพื้นที่ทั้งหมดก็เริ่มสูงขึ้นตามอุณหภูมิขณะที่มีทะเลเพลิงเช่นกันเพลิงลามไปทั่วทั้งท้องฟ้าต้นพืชที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเจี้ยนเฉินเริ่มเหี่ยวเฉาเมื่อต้นไม้หลายต้นเริ่มไหม้ ลมเริ่มพัดแรงและพัดทรายทุกหนทุกแห่งก่อให้เกิดพายุฝุ่นต้นไม้นับไม่ถ้วนถูกถอนรากถอนโคนและรวมกับต้นไม้ที่กำลังลุกไหม้ไฟก็ยิ่งขยายออกเป็นวงกว้าง หลังจากนั้นพลังงานภายในโลกก็เริ่มกระเพื่อมเนื่องจากแสงสีฟ้าปกคลุมทั่วทั้งป่าก่อนที่จะก่อตัวเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ด้านบนเมื่อฝนตกหนักทำให้ไฟไหม้ในป่าได้ดับลง หลังจากฝนเริ่มเทลงมาแสงก็เริ่มมืดลงในขณะที่แสงสว่างก่อนหน้านี้เปลี่ยนเป็นกลางคืนไม่ว่าจะมองไปทางใดภายในระยะหนึ่งกิโลเมตรจะมีเพียงเงาที่ทำให้มองไม่เห็นแม้แต่มือที่ยื่นข้างหน้า แต่ถึงอย่างนั้นเงาก็เริ่มมีขนาดเล็กลงจากหนึ่งกิโลเมตรเป็นห้าร้อยเมตรหดตัวอีกครั้งหนึ่งเหลือยี่สิบเมตรก่อนที่จะกลายเป็นกระบี่สีดำที่ลอยอยู่ตรงหน้าเจี้ยนเฉิน ด้วยการชี้นิ้วของเขากระบี่ก็พุ่งทะลุผ่านอากาศและเจาะทะลุต้นไม้หลายร้อยต้นก่อนที่จะหายไปในโลกและทันทีที่กระบี่สีดำพุ่งผ่านต้นไม้ต้นไม้ก็จะเริ่มเหี่ยวเฉาทันที พลังแห่งความมืดเป็นธรรมชาติที่เน่าเปื่อยนั่งลงอย่างช้าๆหัวใจทั้งหมดของเจี้ยนเฉินอยู่ในความสับสนอลหม่านหลังจากวิญญาณของเขาหลอมรวมกับจิตวิญญาณกระบี่แล้วเขาก็สามารถเพิ่มความสามารถอันใหม่ได้ตอนนี้เขามีความสามารถอย่างเต็มที่ในการควบคุมธาตุทั้งหกในโลกและสามารถโค้งงอพวกมันตามความประสงค์ของเขา จากนั้นมือของเจี้ยนเฉินก็เริ่มลุกขึ้นด้วยปราณกระบี่สีฟ้าและสีม่วงจางๆยื่นออกมาจากปลายนิ้ว